กินอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำความสะอาด ตามเนื้อตามตัว นี่นะคะ กินอาหารกันเสร็จแล้ว กินอาหารกินน้ำเสร็จแล้วก็จะมาทำความสะอาดขนนะคะ นี่ค่ะ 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 เนี่ยเป็ดชอบยืนบนราวแบบนี้นะคะทุกคน ยืนงอย ยืนงอยราวนะคะ ถ้า เนี่ย คล้ายๆไก่เนาะ เนี่ยเป็ดก็ชอบเหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะไก่นะคะนี่ ถ้ามีขอนไม้หรือมีทำ ชั้นให้เขายืนก็ได้ก็ดีนะคะ เขาก็ชอบยืนในที่สูงเหมือนกันนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนี่ดินกำลังแห้งนะคะนี่ โอ้เนี่ยที่ฝนมาตอนนั้นนะเป็นทะเลตรงนี้ เป็นทะเลนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบ เซ็ตตัวแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็เช้านี้ก็บรรยากาศ กินอาหารเสร็จแล้ว นี่ค่ะ กำลังกินก็มีนะคะ เช้านี้กินไม่ดีเท่าไหร่ดูสิ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมากินนะคะ เดี๋ยวก็หมดค่ะ เนี่ยถ้าเป็นบรรยากาศไม่ค่อยมีแดดแบบนี้นะคะ เช้านี้ยังไม่ค่อยมีแดด ก็จะกินได้น้อยนะคะ แม่ก็จะให้เท่าเดิมนะ เดี๋ยวเขาก็จะมากินให้หมดนะ อันนี้ก็ด้านในนะคะ นี่เห็นไหมพ่อพันธุ์สวยๆนะคะ สีเทานะ นี่เพิ่งจะ5 เดือนนะคะ แต่ว่า ก็เริ่มเป็นหนุ่มเห็นไหม ก็แสดง อาการ ชอบสาวแล้วนะ นี่ค่ะบรรยากาศ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่กด ติดตามให้แม่แอลนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะคะ สวัสดีค่ะ